อ่ะเป็นไงคะสามหนุ่มวันนี้มาออกงานเนาะ tag team สามคนเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปช่วงโควิดที่ผ่านมาคือ ไม่ว่าจะเป็นวงการแฟชั่น วงการนิตยสารอะไรบางอย่างมันแบบเหมือนไม่ได้ทำเต็มที่ แล้วพอตอนเนี้ยหลาย ๆ อย่างมันเริ่มกลับมาดีขึ้นทุกอย่างฟื้นฟูมันเลยทำให้แบบด้วยความที่เราอยู่วงการแฟชั่นมาก่อนเรารู้สึกว่าเออรู้สึกดีใจที่แบบว่าเออหลาย ๆ อย่างมันกลับมาแบบเขาเรียกว่า run วงการใหม่แล้ว ผมก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็เขาเรียกว่าก็ขอบคุณที่ทำนิตยสารดี ๆ ออกมาอะไรเงี้ยครับ
อ่ะอย่างฝั่งนี้ครับ
ก็อย่างแรกเลยก็อย่างอย่างที่ที่แบงค์พูดเลยฮะดีใจเลยอย่างแรกนะครับ เพราะว่าเราหยุดหยุดชะงักไปตั้งหลายปีเนาะแล้วก็พอกลับมามันกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ แล้วงานคือมีงานติดต่อกันเยอะมากๆนิตยสารก็แบบเกิดขึ้นหลายหลายหลายเล่มเนาะก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ได้มาร่วมงานงานนี้และขอบคุณพี่ๆที่เชิญมาร่วมงานด้วยใช่
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวลืม
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
พี่เจครับพี่เจพี่
เจเจ
ครับ
เจครับ
ครับ
เจ๊อะ
ก็อย่างก็ต้องขอบคุณก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเอ่อ MEU Magazine Grand Opening สำหรับวันนี้เราได้เจอแบบหลาย ๆ คนแล้วก็เจอพี่ๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะซึ่งตัวเราอ่ะเป็นเป็นเป็นคนที่ชอบดูในได้ได้ดูได้จับในตัว magazine อยู่แล้วอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ่อมีการกลับมาทำแล้วมี MEU เข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเกี่ยวกับเด็กด้วยวัยรุ่นเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่น่าสนับสนุนแล้วก็แปลกใหม่ดีใช่
นี่ part นี้ไปละ part ละคร part ซีรีส์มางดีกว่า
โอ้โห
ยังไง อี พีล่าสุดยังไง
อยากขายละครมากเลย
ขายเลย
<laughs>
คือตอนนี้ซีรีส์มังกรกินใหญ่ E เอ่อ on air ไปถึง อี พี ที่ หก แล้วนะครับก็
ครับ
จริงๆ อยากจะบอกทั้งคนที่เป็นติดตามอยู่แล้ว แล้วก็ยังไม่ติดตามด้วยอยากให้เข้ามาแบบเขาเรียกว่าเปิดใจคือหลายๆ
อืม
คนอ่ะ จะแบบค่อนข้างคิดว่าเฮ้ยจริงๆ ซีรีส์ของเรามีความแบบ เอ็น ซี อย่างเดียวหรือเปล่าแต่คือ
อืม
เอ็น ซี มันเป็นเพียงจุดขายเล็กน้อยมาก ๆ ของเรื่องเท่านั้น มันจะมีอีกหลายแง่มุมมากเลยที่ที่เราพยายามนำเสนออยู่ในเรื่องอะครับ ก็อยากให้เปิดใจแล้วก็เข้ามาติดตาม
อืม
ซึ่งใครที่เขาเรียกว่าดูถึง อี พี หก แล้ว ก็จะมาดูพร้อมกันในวันเสาร์เอ่อวันเสาร์นี้นะครับ
อืม
ก็จะเป็น อี พี ที่ เจ็ด เวลาสี่ทุ่มห้าสิบทางช่องวันสามสิบเอ็ดขอขายหน่อย แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ดูอ่ะไม่เป็นไรนะทุกคนเข้าไปดูย้อนหลังได้ทางไอชีอีใช่แซบ
<chuckles> อืม
แต่ยังไงก็ต้องดูใช่ไหมต้องดู
ก็อยากให้ดูก็ไม่รู้ว่าจะบังคับทุกคนยังไง แต่ก็อยากให้ทุกคนดูนะครับ
ใช่ไม่ควรพลาดไม่ควรพลาดอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ spoil หน่อย
ใช่ใช่
spoil หน่อยหก อี พี แรกก็คือแบบแซ่บซีดลืมเลยจะหลังจากนี้จะมีแซ่บยิ่งกว่านี้ไหม
เออ
โหถ้าบอกว่าหนึ่งถึงหกแซบแล้วเจ็ดแปดนี่คือแบบ ยังไง
เออ
คุณขายหน่อย
แซ่บเบอร์ไหนดีกว่าแซ่บเบอร์ไหน
คุณเห็นฉากที่มันหลุดไปแล้วใช่ไหมฮะก็จะมีฉากที่แบบบอบแบมแบมบ้างผมอยากจะบอกว่าอันนั้นมันเพียงแค่น้ำจิ้ม
อืม
อยาก
ใหญ่นะ
อ่ะ
โอ้โห
อาจจะเป็นน้ำจิ้มเป็นหม้อฮะ
จริง
ต่อไปเราอาจจะเจอเนื้อละ
อ่า
เอ อก็อยากให้ทุกคนไปติดตามใน อี พี เจ็ด และ อี พี แปด ครับ
ใช
ครับ
่
แต่แต่อันนี้คู่หลักแล้วแต่เราจะมีอีกคู่หนึ่งเนาะที่คอยเหมือนแบบเชื่อมโยงเรา
ใช
อ่าใช
คู่เจ
่
่
คือด้วยความที่คู่เราจะมีความแบบเขาเรียกว่าปมเยอะ
ใช่ครับ อ่าจริง
ก็จะมีคู่นี้ที่เขาแบบเฮ้ยทำให้ซีรีส์ของเราครบรสมากขึ้นอ่ะคุณเล่าหน่อย
อ่าก็เรียกว่าเราเป็นตัวเองแล้วกันครับเราก็แบบพยายามที่จะคอยดูแลคุณใหญ่
ซึ่งดูแลได้จริงหรือเปล่าไม่รู้
ให้เต็มที่ ถ้าพี่ๆได้ดูเราก็จะเอ่อทำได้ทุกหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านหรือเรียกว่าพ่อบ้านก็ได้แล้วก็เป็นสายลับ
เออ
อ่าอะไรอีกอ่ะเป็นเกมเมอร์ก็ได้ผมได้ทุกอย่างเราสองคนได้ทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างที่อยากให้เป็นฮะ
ไม่แต่ว่าทำได้
ใช่
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทำได้ดี
เราไม่ใช่ว่าทำได้ดี
คือทำได้
เราขอไม่รับประกัน
ไม่รับประกัน
แต่เราแอบมีมุมน่ารักรักเด็ก
ใช่ โอ้ยมุมน่ารักเยอะ
อ่าเหมาะกับเหมาะกับนิตยสารอันนี้
เออซีนรักเด็กก็มีคนชมเยอะ
ใช่อุ้ยมีซีรักเด็กด้วยนี่
ฮะ อ่า
ใช่ ซึ่งเอาตรงเราเราก็เราก็ประมาณชอบชอบเด็กๆอยู่แล้วไม่นี้ไม่ได้ขายนะครับแต่ว่าเราเราแค่แบบเราก็พูดประมาณนี้กับน้องๆอยู่แล้วใช่
เพราะเป็นฉากที่หลายๆคนแคป
พี่ไม่เชื่อ
พี่ไม่เชื่อ
<laughs> เพราะเป็นฉากที่หลายๆคนก็แอบแคปไงสำหรับ moment เขาที่แบบเออเล่นเด็กๆอะไรอย่างงี้ในโรงพยาบาล
ใช่ใช่
จริงอะฮะไม่คิดว่าจะมีคนชอบจริงๆนะอันเนี้ย
ใช่ไหม เออมีคนชอบไง
ขอบคุณครับ
เออเอออันนี้พูดถึงแฟนๆหน่อยที่ support เรา
ก็จริงๆอ่ะน่าตกใจมากเลยที่มังกรกินใหญ่อ่ะเออคือส่วนใหญ่จะเป็นฐานแฟนต่างประเทศวันนี้ก็เลยเหมือนโอเคได้โอกาสดีอยากแบบมาโปรโมทให้กับแฟนๆชาวไทย
อืม
เพราะว่าคือจากที่คนเข้ามา follow หรือว่าเข้าที่มาให้กำลังใจหรือว่าส่งของมาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เป็นแบบชาวต่างประเทศหมดเลย
เกือบทั้งหมดประมาณ
ใช่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ใช่ใช่
คือเราไปดู stat หลังบ้านที่คนเข้ามาดูซีรีส์อะครับ คนไทยอยู่ที่ประมาณแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนต่างประเทศ
ครับ
วันนี้ก็เลยอยากจะฝากแฟนๆชาวไทยนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนเลยที่มามาในวันนี้ก็ขอฝากไว้เลย ก็คือมังกรกินใหญ่นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจ แล้วก็เอ่ออยากให้แฟนๆชาวไทยเปิดใจแล้วก็เข้ามารับชมนะครับรับรองว่าใครที่กด
อืม
อี พี หนึ่งไปแล้วจะหยุดดูไม่ได้แน่นอน
อืม
ขายเก่งไหม
เออยังไงถ้า อี พี เจ็ดเป็นอันดับหนึ่งเราอาจจะแบบมีลุ้นอะไรหรือเปล่าลุ้นจัด
อ่า
อ่า
อาจจะมีแฟนมีหรือเปล่า
เออ
เอาไงเธอเล่าขายของหน่อย
ยังไง อันดับหนึ่งเลยไหมยังไงดี
เอ่อไม่รู้จะเล่ายังไงก็อยากจะบอกครับว่าถ้าเกิดว่าฮิตติดชาร์ตนะฮิตติดชาร์ตด้วยนะ
คิดช้าเธอเธออยู่
ถ้า
ใช้คำดี
ยุคไหนเนี่ย
ไม่ถ้าถ้าถ้า
ใช้คำดี
ติดเทรนด์ติดเทรนด์
เกิด เออถ้าเกิดว่าติดเทรนด์ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยจากเดิมฮะ
เออ อ่า อ่า
ซึ่งเป็นข่าวดีนะครับผม
ใช่ ใช่ แล้วก็
อืม
เออ
เหมือนได้ยินข่าวมาว่าด้วยความที่กระแสเราจะดังต่างประเทศเราอาจจะมีไป fan meet ต่างประเทศด้วย ก็อยากให้
อ๋อ
ก็อยากให้ติดตามพวกเรา แต่เอาจริงอยากอยากให้คนไทยดูเยอะๆอะ
ครับ
อยากมีที่ไทยก่อน
เอองั้นก็เดี๋ยวลุ้นเนาะ
ครับผม
ล้น
อ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ดูหนูไล่แบบนี้เลยนะลูกแบบนี้
ขอผมหล่อๆนะ
<laughs>
ในแง่แบบว่าตัวเอง
อ่ะด้านนั้นนิดนึงนะคะไปมองฝั่งนู้นลูก
นะครับ
อ่ะมองตรงกลางนะคะ อ่ะ อ่ะแล้วมองมองด้านขวานะคะ มาแล้วไปแล้ว
อ่ะสามคนสามคนคะ
ครับ
สอง หนึ่งสอง
อ่ะพอโอเคนะไหนอ่ะด้านขวานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วไปเลยนะคะ
กล้องนู้นกล้องนู้น
อ่ะโอเคโอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับมังกรกินใหญ่นะครับ ทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มห้าสิบ